สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ หลังจากห่างหายไป 3 วันกลับมาวันนี้นอกเหนือไปจากเรื่องของเลสเตอร์ซิตี้ที่ต้องพูดคุยกันหน่อยแล้ว เรื่องของเอซีมิลานครับนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เราจำเป็นต้องมาอัปเดตสถานการณ์ของพวกเขากัน ถึงแม้ว่าในเดือนแรกของการซื้อขายนักเตะ พวกเขาจะทำได้ตามแผน แต่ภารกิจของพวกเขาจะยุ่งเหยิงมากกว่าเดิม โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมนี้ ทั้งเปาโล มัลดินี่และก็ริกกี้ มาสซาร่าจะต้องทำงานทั้งในส่วนของการซื้อนักเตะใหม่เข้ามา และก็ขายนักเตะส่วนเกินออกไปจากทีม มิลานนิวได้รายงานออกมาว่านักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของพวกเขาอีกต่อไปเนี่ยก็คืออันเดรียคอนติกับมัตเตียคาดาร่าในรายแรกทีมที่อยากได้ตัวเขาเข้าไปร่วมทีมก็คือซามพ์โดเรีย ส่วนคาดาร่าเขาก็กำลังได้รับความสนใจจากเวเนเซีย ส่วนพวกนักเตะอย่างเยนเพเตอร์เฮาเก้ ซามูคัตติลเยโค ตอมมาโซโพเบกาและก็ราฟาเอลเลเอาที่มีข่าวว่าจะย้ายออกอยู่เรื่อยๆสื่อสำนักดังกล่าวก็ได้อัปเดตเรื่องราวของพวกเขาเอาไว้เหมือนกัน อย่างเฮาเก้เขามีโอกาสที่จะได้ย้ายทีมมากที่สุด ไอน์ทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตยื่นข้อเสนอ 8 ล้านยูโรให้มิลานได้พิจารณาแล้ว ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่มิลานมองว่าต่ำเกินไป และพวกเขาต้องการอย่างน้อยๆนะครับที่ 12 ล้านยูโรด้วยกัน ส่วนในรายของเลเอาเขาไม่ได้เป็นนักเตะที่มิลานอยากขาย แต่หากมีข้อเสนอระดับ 25-30 ล้านยูโรยื่นเข้ามาเนี่ย พวกเขาก็พร้อมพิจารณานะครับและจะไม่เก็บเลเอาเอาไว้กับทีม ฟากของคัสติลเยโฆก็มีหลายทีมจากลาลีก้าสเปนที่อยากได้ตัวของเขาเข้าไปร่วมทีม ตัวแทนของคัสติลเยโฆที่จะเข้ามาแย่งตำแหน่งตัวจริงกับอเล็กซิสเซเลเมเกอร์คนที่มิลานให้ความสนใจมาตลอดก็คือโยซิปอิลิซิตนะครับจากอตาลันตาซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นชื่อที่อยู่หน้าสื่อเป็นประจำอยู่แล้ว ขณะที่โพเบก้านะครับเขาต้องการทำให้สเตฟานโน ปิโอลี่เชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยมีดีพอสำหรับมิลานชุดนี้ และในการฝึกซ้อมที่มิลานเนโลนะครับโพเบก้าก็ทำได้ดีมากๆ แต่กระนั้นหากมิลานซื้อกองกลางใหม่เข้ามาเพิ่ม และก็มีข้อเสนอราวๆ 12-13 ล้านยูโร มิลานก็พร้อมที่จะพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวครับโพเบก้าจะเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ถูกปล่อยตัวออกไป ซึ่งรายละเอียดตรงส่วนนี้ก็มีการเปิดเผยออกมาว่านักเตะกองกลางคนใหม่ของมิลานน่าจะเป็นติเอมูเอบากาโยโก้นะครับซึ่งย้ายเข้ามาด้วยสัญญายืมตัว และจะเข้ามาแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทั้งซานโดโตนาลีอิสมาเอลเบนาแซตลอดจนถึงฟรองเคสซีเย่พวกนักเตะใหม่ที่จะย้ายเข้ามาครับทั้งมัลดินี่และก็มาสซาร่าหวังจะนำนักเตะเหล่านี้เข้ามาด้วยสัญญายืมตัวพร้อมกับออปชั่นซื้อขาดแข้งที่เป็นเป้าหมายเนี่ยก็มีทั้งยูเลียนบลันนิโคล่าวาลาซิตมาเซลซาบิเซอร์อิสโกและก็ฮาคิมซีเยกส่วนกองหน้าตัวเลือกที่ 3 ที่มิลานอยากได้เข้ามาชื่อของไคโอจอเก้นี่ก็เป็นชื่อที่สร้างความตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แต่ทว่านะครับไม่ได้มีเพียงแค่มิลานทีมเดียวที่อยากได้ไคโอ แถมฝั่งมิลานเนี่ยก็แสดงเจตนารมณ์ออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าพวกเขาจะไม่เพิ่มข้อเสนอมากไปกว่า 2-3 ล้านยูโรโดยเด็ดขาดโดยในดีลนี้ก็มีการออกมายืนยันของบรูโน่ อันดราเดนักข่าวของ UOL Esporte ว่าไคโอได้เซ็นสัญญาล่วงหน้าย้ายไปยูเวนตุสแบบไร้ค่าตัวในเดือนมกราคมปีหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่สถานการณ์ของเดโกดาโลตัวนักเตะอยากกลับมาเล่นที่มิลานอีกรอบหนึ่งเช่นเดียวกับทั้งมาดินี่รวมไปถึงมาซาร่านะครับก็อยากได้ดาโลกลับมาเหมือนกัน อีกหนึ่งเอฟเฟกต์ที่อาจส่งผลกระทบโดยตรงต่อมิลานก็คือการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของราฟาเอลวารานเพราะมีการเปิดเผยออกมาจากกัลโช่แมกาโต้ว่าอเลสซิโอโรมันโยลี่คือ1ใน7นักเตะที่ถูกวางเอาไว้เป็นตัวตายตัวแทนโดยโรมันโยลี่นะครับไม่ได้เป็นนักเตะคนเดียวจากกัลโช่เซเรียอาที่มีข่าวว่าจะมาแทนวารานเพราะว่าทั้งมิลานสครีเนียสเตฟานเดอร์ฟลายและก็คาริดูคูลิบาลีนี่ก็เป็นอีก3คนที่เรอัลมาดริดเนี่ยได้มีการพูดถึงครับส่วนพวกนักเตะจากลีกอื่นๆก็มีชื่อของชูกุนเด้เปาตอเรสและก็ไอเมริกลาปอตแต่ในรายของโรมันโยลี่สัญญาของเขาจะหมดลงในปี 2022 และถ้าพูดกันตามตรงแล้วนะครับโรมันโยลี่เนี่ยก็น่าจะเป็นนักเตะที่ง่ายต่อการคว้าตัวมากที่สุดแล้วเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของปิโอลี่นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่สื่อเริ่มมีการพูดถึงหลังจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ปลดโชเซ่มูรินโญ่ออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์ปิโอลี่ก็คือหนึ่งในกุนซือที่สเปอร์เล็งไว้เป็นเป้าหมายแต่แล้วก็มีการเปิดเผยออกมาจากลากาเซตตาเดโรสปอร์ตว่าในการคุมมิลานตอนนี้ของปิโอลี่เขาได้เจอกับสภาพทีมที่ดีกว่าหลายๆทีมที่เขาเคยคุมทีมแถมการสนับสนุนจากผู้บริหารนะครับก็ยัง support เขาอย่างเต็มที่ด้วยปัจจัยเหล่านี้นี่เองที่ทำให้ปิโอลี่ปฏิเสธข้อเสนอจากสเปอร์ไปครับสัญญาของปิโอลี่จะหมดภายใน1ปีตัวของเขาหวังว่าวันหนึ่งผู้บริหารจะติดต่อเข้ามาหาเขาและเขาเนี่ยครับก็จะไม่กดดันสโมสรให้รีบต่อสัญญาด้วยและนี่ก็อาจเป็นโอกาสที่ดีของมิลานที่จะได้เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับปิโอลี่เพราะว่าในบรรดาทีมใหญ่ของเซเรียอาเขาคือโค้ชที่ได้ค่าเหนื่อยน้อยที่สุดอย่างแม็กอเลกรีนี่ก็ได้รับจากยูเวนตุสปีละ8ล้านยูโรโชเซ่มูรินโญ่ได้กับ AS โรม่าปีละ7ล้านยูโรมาริซิโอซารีกับซิโมเน่อินซากี้ได้กับลาซิโอและก็อินเตอร์ปีละ4ล้านยูโรส่วนลูเซโนสปาเลตตินะครับนี่ก็ได้ปีละ 3.8 ล้านยูโรเข้ามาแล้ว นอกเหนือไปจากการต่อสัญญากับปิโอลี่แล้วเคสซีเย่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มิลานต้องการต่อสัญญาให้ได้ครับสัญญาของเคสซีเย่เหลือกับมิลานอีกเพียงแค่12เดือนเท่านั้นปิโอลี่ไม่ต้องการเสียเคสซีเย่เพราะว่าจุดเด่นของเขามีหลายอย่างทั้งเรื่องของการยิงประตูสภาพร่างกายและการเป็นผู้นำและด้วยผลงานดังกล่าวของเคสซีเย่นี่เองที่ทำให้กัลโช่แมกาโต้เปิดเผยว่าเขาจะเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของมิลานและทันทีที่พวกเขาจัดการเรื่องของเคสซีเย่เรียบร้อยแล้วไซมอนเคียร์จะเป็นอีกคนที่มิลานจะต่อสัญญาด้วย และสาเหตุหลักๆของการต่อสัญญากับเคียร์มันก็มาจากฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอของเขานั่นเองเคียร์ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มีอิทธิพลภายในห้องแต่งตัวของมิลานและมาดินี่จะยื่นสัญญาให้กับเขาอีก1ปี แต่ก็ยังไม่แน่นะครับที่ท้ายที่สุดแล้วสัญญาของเคียร์เนี่ยมันอาจจะจบลงที่ 2 ปีครับมาปิดท้ายกันด้วยเรื่องของอันเต้เรบิตนะครับที่ท่าทีจากฝั่งมิลานมันก็ชัดเจนว่าไอเดียในการขายเขาออกไปเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแผนนี่ก็เป็นรายงานข่าวที่ออกมาจากกัลโช่ไมกาโต้เขาได้เดินทางมาถึงมิลาเนโลเป็นที่เรียบร้อยและมิลานก็ต้องการให้เรบิตกลับมามีฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจอีกครั้งโดยเชื่อกันว่าฤดูกาลใหม่ของมิลานเรบิตจะได้ออกสตาร์ทเป็นปีกซ้ายในระบบ 4-2-3-1 ของปิโอลี่ครับนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมิลานจะไม่พิจารณาข้อเสนอขอซื้อเรบิตจากทีมอื่นๆและได้แต่หวังนะครับว่าฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เนี่ยอันนี้จะเป็นฤดูกาลที่เรบิตได้เจอกับจุดเปลี่ยนอีกครั้งหวังว่าเขาจะกลับมาโชว์ฟอร์มโหดได้เหมือนกับครึ่งฤดูกาลหลังของฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่ในครั้งนั้นเนี่ยเขายิงประตูได้ถึง 11 ประตูด้วยกันนะครับก็ต้องมาเอาใจช่วยกันสำหรับแฟนบอลเอซีมิลานแฟนบอลเอซีมิลานทุกท่านเลยครับมีความคิดเห็นอะไรกันบ้างกับสถานการณ์ของสโมสรณเวลานี้แล้วก็การเสริมทัพเต็ม 10 ให้กี่คะแนนก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยวันนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ